สวัสดีค่ะ เตยค่ะ จิตตาพรใจมั่น Isuzu Product Expert ระยอง Isuzu Sales ค่ะ เดี๋ยววันนี้เตยจะมาแนะนำ สี่ วิธีการดูแลแบตเตอรี่รถยนต์ให้มีอายุการใช้งานยาวนานมากยิ่งขึ้นกันค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบระดับน้ำกลั่นอย่างสม่ำเสมอ เราควรตรวจสอบระดับน้ำกลั่นในแบตเตอรี่อย่างสม่ำเสมอ เพราะน้ำกลั่นเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญของแบตเตอรี่ เราควรใช้น้ำกลั่น ที่บริสุทธิ์และมาตรฐานไม่ควรใช้น้ำเปล่าหรือน้ำกรด สอง ทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ หากขั้วแบตเตอรี่มีขี้เกลือเกาะ จะทำให้การนำไฟฟ้าแย่ลง เราจึงควรหมั่นตรวจสอบขั้วแบตเตอรี่ หากขั้วแบตเตอรี่มีขี้เกลือเกาะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆ โดยการใช้โซดา และแปรงสีฟันขัดตรงขั้วแบตเตอรี่ สาม เราควรนำรถออกไปขับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การจอดรถทิ้งไว้เป็นเวลานานส่งผลเสียโดยตรงต่อแบตเตอรี่ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการขับรถจะไม่มีการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ทำให้ประจุไฟในแบตเตอรี่อ่อนและหมดลงได้ จึงทำให้แบตเตอรี่เสื่อมลงได้ ดังนั้นเราจึงควรนำรถออกไปขับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการชาร์จไฟและเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ สี่ ใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ หากคุณจอดรถทิ้งไว้เป็นเวลานานโดยที่ไม่มีเวลานำรถออกไปขับ แนะนำให้ใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ เพราะแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานยาวนานที่สุดก็ต่อเมื่อมีประจุไฟเต็มอยู่ตลอด ดังนั้นการชาร์จด้วยเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ จึงเป็นวิธีการยืดอายุการใช้งานได้อย่างตรงจุด โดยที่ไม่ต้องเสียเวลานำรถออกไปขับค่ะ หากใครไม่มั่นใจที่จะตรวจสอบด้วยตัวเอง สามารถนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการระยองอีซูซุเซลล์ของเรา ให้ช่วยตรวจสอบและดูแลได้นะคะ มุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้เตยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ